มะปรางอลิสาเบื้องหลังความแซ่บชุดนี้ใส่ผิด แต่ผลลัพธ์คือความเซ็กซี่กระแทกเต็มๆตาไฟลุกไฟท่วมกันเลยทีเดียวงานนี้สำหรับการลุกขึ้นมาเข้าโหมดแซ่บของมะปรางอลิสาขุนแขวงนางเอกซุปตาร์ชื่อดังเมื่อล่าสุดเจ้าตัวได้ปล่อยภาพเซตใหม่ที่ชวนให้ร้องว้าวหนักมากลงบนอินสตาแกรมแอดอลิสาขณะสวมชุดเดรสสีขาวสุดเซ็กซี่พร้อมกับโพสท่าสไตล์นางแบบจัดเต็มความแซ่บแบบสุดๆแต่นอกเหนือไปจากท่าโพสที่ยากจะละสายตาแล้วงานนี้หลายคนก็อดไม่ได้ที่จะพูดถึงดีไซน์ชุดที่เผยให้เห็นแผ่นหลังขาวเนียนของมะปรางอลิสากระแทกเต็มสองตาจนต้องสาดทั้งคอมเมนต์ทั้งอีโมจิรูปไฟเพราะความฮอตไฟลุกให้เจ้าตัวแบบรัวๆผ่านช่องคอมเมนต์หลังถูกแซวว่าแซบนะด้วยการยอมรับว่าใส่ผิดด้วยได้ใส่ไปแล้วเรียกได้ว่าเป็นการใส่ผิดที่สวยแซบแถมยังปังจริงๆจ้าเต็มสิบต้องให้ร้อยไปเลยลุคนี้ขอขอบคุณภาพ ไอ จี อลิสาภาพแหล่งข้อมูลข่าวสนุก ดอท คอม ค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ